สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากเฮาล้าง ลำต้นเลยครับพี่น้อง ล้างลำต้นที่เป็นล่าสีเขียวสีฟ้าๆเกาะน้ำ รอบต้นครับพี่น้องเขาอัดฉีดออกแล้ว บาดระหว่างกิ่ง ที่เขาเคยตัด มันจะเป็นแผลแบบนี้ครับ มันสิแห้งออกไปครับมันเป็นแผลแบบนี้เออ เป็นแผลแบบนี้เขาก็สิทายังครับพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้ใส่ยาทาเลยครับพี่น้อง สูตรนี้ ใส่มาสองปีแล้วครับบ่ได้ใส่ยาเลยครับ ตัวนี้สูตรนี้ ป้องกันหอดแมงมะลี่แมงปีกแข็งนะครับพี่น้อง แมลงปีกแข็งที่มันเจาะลำต้นนะครับ มันจะเจาะลำต้นช่วง นี่แหละครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ยตอนมาเสียวดอก มันถึงมาว่างไข่ใจนี่แบบนี้ครับเขาอัดฉีดเร็วๆมันจะเป็น เป็นโกนเข้าไปครับลึกเข้าไปครับ ถ้าแมงมะลี่แมงปีกแข็งมันจะมาวางลูกวางไข่ช่วงปลายฝนต้นหนาวเลยครับพี่น้องช่วงเขาเสียวดอกนี่ มันจะเป็นแผลแบบนี้ครับเนี่ยเขาล้างอัดฉีดแล้ว เขาก็สิ มีวิธี มาท่าครับท่าป้องกันแมลงนี่แมลงปีกแข็งนี่นะครับพี่น้อง สูตรง่ายๆครับหาได้ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์ครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่น้ำมันเครื่องเก่าครับพี่น้อง นี่น้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันเครื่องเก่าครับพี่น้องเก่านี่ คือ เขาถ่ายออกจากเครื่องตัดหญ้ามอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง ตัวนี้สิป้องกันแมลงได้ครับพี่น้องแมลงปีกแข็งและป้องกัน เชื้อราก็ว่าได้นะครับพี่น้องพี่น้องบางคนอาจจะบ่เชื่อแต่ว่า อยู่สวนนี่ใช้มาสองปีแล้วครับถ้าเป็นแผลเวลาตัดกิ่งตัดงาครับ จะทาน้ำมันเครื่องครับพี่น้อง นี่ครับจะว่าตัดตัดกิ่งออกแบบนี้ มันยังมันยังว่าท่านแห้งมันเปื่อยเขาก็ทาเลยครับพี่น้อง เขาทาป้องกันครับ มันจะมาวางไข่ เพราะมันได้กิน มันได้กิน พวกนี้แล้วมันก็บ่มาครับพี่น้องได้กินน้ำมันเครื่อง พี่น้องเขาก็ทา น้ำแผลมันนี่ครับ นี่เลยครับ น้ำมันเครื่อง ใส่แปรงสีฟันเลยครับพี่น้อง เพราะว่า แมลงปีกแข็ง สิมาว่างไข่แล้ว มันได้กินน้ำมันเครื่องแล้วมันสิบ่อยู่เลยครับ แล้วมันสิบ่มาว่างไข่เลยครับพี่น้องมันสิหนีไป มันสิขยายพันธุ์บ่ได้มันก็ย่านลูกมันตายนะพี่น้องเคล็ดลับดีๆ ไม่ต้องใช้ยา ง่ายๆและไม่ต้องซื้อครับ เขาจะทาน้ำน้ำแผลมันนี่นะครับพี่น้อง แค่แม่งมามันบินมามันมันได้กินน้ำมันเครื่องนี่ สักหน่อยแผลมันก็สิเริ่มแห้งไปเลยครับพี่น้อง มันก็สิเริ่ม เนื้อ โผล่ขึ้นมาครับถ้ามัน ถ้ามันอยู่นานๆแล้วมันสิเริ่มโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับคอยดันเนื้อขึ้นมาแล้วก็ปิดแผลครับ บางครั้งกิ่งมันใหญ่ครับ มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ กิ่งใหญ่ตัดออก มันก็สิเป็นแผลแบบนี้เข้ากระท่าไปเรื่อยๆครับ อาจสิสองเดือนท่าเที่ยนึงก็ได้ครับท่าเพื่อให้ บ่ให้ เสียล่าก็ว่าได้ท็อปพวกหยังนี่นะครับ พี่น้องโอ้โหครับ ตามที่ความคิดเห็นกับว่า มันป้องกันไม่ได้ แต่สูตรเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ทดลองมาสองปีแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่คุณแผลใหญ่ๆครับ พี่น้องกระท่าคือกัน เขาท่าเพื่อบ่อยากให้เป็น แมงมะลี่เขามาเจาะ วางไข่พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ดอกแมงมะลี่ แต่ได้เจาะต้นแล้วมันสิรอบต้นในวันรอบต้นเลยครับ พี่น้อง อยู่นี่นี่ ปีที่สองแล้วครับบ่มีมาเจาะครับ เพราะว่า เข้ากับท่าไปเรื่อยๆเป็นแผลตัดออกท่าเบิดครับพี่น้องนี่ ท่าเบิดนี่ครับสมมติว่าเป็นแผลแบบนี้ท่าเลยครับน้ำมันเครื่องเก่า สูตรนี้ไม่ต้องซื้อ ประหยัด หาง่ายครับ เคล็ดลับดีๆเอามาฝากพี่น้อง นี่ครับน้ำมันเครื่องเก่า ใส่แปรงสีฟันนะครับ จุ่มแล้วก็ทาน้ำแผล ส่วนมันมันมันจังสีออกเข้ากันนี่นะครับพี่น้อง ส่วนจังสีมันสี แห้งไปเนี่ยเปียไปเข้ากับเอาออกครับพี่น้องเอาออกก้อนจังท่านะครับ พี่น้องให้ท่ารอบเลย แมลงถือกินไม่มีวางไข่แน่นอนครับ พี่น้อง ทดลองเบิ่งอะไรครับ พี่น้อง ถ้าไม่เชื่อผมก็ทดลองดูจากต้นช่วงช่วงนี้แหละจะเข้าหน้าหนาวเนี่ย แมลง ปีกแข็งจะมาวางไข่ไหมวางไข่ แต่อยู่สวนนี่ไม่มีสักต้นเลยครับ ปีที่สองแล้วนี่ บางสวนนี่ เข้าแบบ เจาะ รอบต้นเลยครับ ถ้าได้เข้าแล้วเจาะมันจะเจาะรอบต้นนะครับแมลงปีกแข็งวางลูกวางไข่ไอ้นี่ก็ ป้องกันได้ครับ ไม่ให้วางไข่ครับ สาระดีๆเอามาฝากพี่น้องครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ